มาปลูกหอมซ่อมค่ะ ซ่อมหอม เพราะว่าในสวนที่เขาไม่เกิด ที่ไม่เกิดมีแถว กว่าๆพอดีเรามีหอม ที่เราปลูกไว้ข้างบน อยู่ข้างบน ที่เราปลูกไว้กินนะคะ มีเยอะ ก็เลยเอาลงมาซ่อมค่ะวันนี้ จะซ่อมในส่วนที่เขาไม่เกิดค่ะ เรามีหอมจากกระถางข้างบนค่ะ มาเยอะ จะตัดปลายออกนิดนึงค่ะ จะตัดปลายออกนิดนึง เสียดายพื้นที่นะคะ ที่ เรา ปลูกไว้แต่ก่อนหน้านี้ แต่เขาเกิดไม่ดีเท่าไหร่ เพราะอาจจะเป็น เพราะว่า หอมเราที่ปลูกมันเป็นหอม ใหม่ เนี่ยค่ะ แต่กลุ่มนี้เกิด หอมใหม่หมายถึง หัวหอมนะคะ เป็นหัวหอมที่ยังใหม่อยู่ แล้วมันก็โดนน้ำที่เราลดเนาะ หอมใหม่ยังไม่พร้อมที่จะออก ยอดนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะออกยอดก็เลย เขาก็เลยเน่าไปเลย พอดีเรา ปลูกหอมไว้กินที่กระถางข้างบนเยอะค่ะ ก็เอากลุ่มหอมกลุ่มนี้แหละค่ะ ลงมาซ่อมเลย ง่ายๆ การปลูกหอมไว้กินนะคะ จะตัดปลายออกหรือไม่ตัดปลายก็ได้ค่ะ ยายจะปลูกต้นละ2หัว 2เงี้ยงค่ะ นี่ค่ะ 2เงี้ยงแบบนี้ แล้วเขาก็จะมีการ ออกหน่อเพิ่มเองแหละ เนาะ เพราะว่า ก่อนหน้านี้เราก็ปลูกต้นเดียวเหมือนกัน ดูนะคะว่าการขยายพันธุ์เขาจะดีไหม ปลูกลง2ค่ะ ห่างกันประมาณ ยายใช้ เสียมพรวนแล้วนะคะ ห่างกัน วันนี้ใช้มือเลย เพราะว่า ไม่สะดวกที่จะใช้ ถุงมือ ไม่ต้องห่างกันมาก เพราะ เขาจะมี หัว ให้เราไว้ทำพันธุ์ค่ะ ในฤดูต่อไป สอง เอาสองนะคะ เอาสอง ดินก็เป็นดินดีอยู่แล้วค่ะ ปลูกง่ายๆ เหมือนดำนาเลย <laughs> ไว้ ปลูกเหมือนดำนาเลย <laughs> เคยดำอยู่ค่ะ ดำนา เคยดำ เคยดำ เนี่ยเหมือนดำนาเลยค่ะ เหมือนดำนาเลย สวยๆนะ แปลงนี้ทั้งแปลงเป็นแปลงหอมหมดเลย หลังจากที่กินสลัดมาแล้วค่ะ สลัดหมดก็เลย เอาหอมมาปลูกเลยค่ะ จะตัดปลายก็ออกก็ได้นะคะ เหมือนกับเราตัดกล้านั่นแหละ เวลาเราถอนกล้ามาเราก็ตัดปลายออก เนี่ย พอดี แปลงด้านนี้มันจะทำงานได้แต่ตอนเช้ากับตอนเย็น เพราะว่าตอนกลางวันร้อนมาก ฤดูหนาวบ้านเราอะไรจะร้อนขนาดนี้ แดดส่องค่ะด้านนี้ เสร็จไปแล้วค่ะ เสร็จไปแล้ว ตรงไหนบ้างที่ยังว่างๆอยู่ก็ซ่อมลงไป ยังเหลือยายก็จะซ่อมข้างๆไปอีกค่ะ ข้างๆแถวเนี้ยค่ะ ข้างๆ ตามรั้ว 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 มีที่ให้ซ่อมอยู่ เดี๋ยว เปลี่ยนข้างนิดนึงนะคะ จะได้เห็น ใช้เสียมนิดนึง